วันนี้มาร้านกาแฟนะครับ ก็เดี๋ยวมีเมาอะไรนิดหน่อย ไปเข้าไปดูกัน
ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
โอเคครับ วันนี้แปลกหน่อย มากินกาแฟ2แก้วนะครับ ก่อนมาเอาของก็เดี๋ยวมาเรียนวิชากาแฟหน่อยจาก พี่ฟิล์ม ใช่ไหมพี่ชื่อฟิล์มใช่ไหม ไม่เคยเรียกชื่อเลยเรียกแต่พี่
ใช่
<laughs> ก็พอดีเหมือนแบบพอเริ่มสนิทกับพี่เขาแล้วก็แบบเหมือนคุยกันง่ายเพราะว่าผมยกเม็ดผมมาเองนะถ้าเป็นร้านแบบทั่วไปก็ทำแบบนี้มันจะน่าเกลียดเนาะแต่ว่าอันนี้คือ ขอเขาแบบพี่สอนผมหน่อยผมอยากรู้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวชิมกาแฟก่อน เรียบร้อยครับหมดแล้ว2แก้ว มึนอยู่
เข้าไปยินตะเกียบ
อันนี้เป็นเท้าแขนนะครับของนัทตอนแรกอ่ะผมถามหาจะขอซื้อนั่นแหละแต่ตอนถามหาที่แรกอะนัทมันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเอาไปเลยแต่ว่าอะไรผมเอาของเขามาเยอะแล้วนะครับเกรงใจชิ้นนี้ก็เลยขอซื้อ แล้วก็วันนี้ได้กาแฟจากพี่ฟิล์มไปนะครับ
เป็นร้านกาแฟที่มีอะไหล่รถ
จริงๆมีอะไรนะมีค้ำนะผมเคยเห็น <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไปใส่อะไรที่บ้านก่อน หลังจากที่ไปเอาเท้าแขนมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีใส่อะไรนิดหน่อยแล้วก็ มี นี่ ตัวนี้เป็นเหล็กยึดเท้าแขนนะครับผมให้เพื่อนทำให้ ดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่ารูมันไม่เหมือนของเดิมอยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นรูกลมๆนะครับ ของเดิมอ่ะรู้สึกตัวที่ ยึดกับเท้าแขนนะมันจะเป็นที่ใส่เหมือนพลาสติกที่เอาไว้ขันเกลียวปล่อยแต่ผมว่าเดี๋ยวหาน็อตใส่ไปแหละแค่ยึดให้มันอยู่ก็พอนะครับ ส่วนอะไหล่ที่จะใส่วันนี้ก็คืออันนี้ครับ นี่ครับ เป็นบังแดด จากนัดเหมือนเดิมแต่ว่าอันเนี้ยไปเอามานานแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่นัดบอกว่ามันเป็นของตัว4ประตูนะครับ ซึ่งบังแดดของผมมันเก่าแล้วเว้ยเดี๋ยวถอดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูสภาพจริงๆอ่ะอันที่ใส่อยู่ก็เป็นของนัดนะคือของถ้าเป็นของผมเลยอันแรกอ่ะมันหัก คือใช้จนมันพังอ่ะฝั่งคนขับอ่ะ ก็ไปเอาอันนั้นของนัดมาแล้วใส่ไปละ นี่นะครับ ก็คือได้มาเป็นคู่เลยแต่ว่าผมใช้แค่อันเดียวก็เลยอีกข้างหนึ่งเหลือ อ่ะพูดถึงอะไรเหลือก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมีอะไรแจกของที่แจกก็คือเป็นของนัทที่ให้ผมมานะครับ แล้วก็ของที่ผมไม่ได้ใช้ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นบังแดด แล้วก็อีก2ชิ้นนะครับ เป็นข้อแบ่งมือสีเทา แล้วก็อันนี้เป็น หน้าไม่เต็มดำนะครับ สภาพมันก็ฝุ่นฝุ่นหน่อยเนาะนี่นะครับ มันเลอะนิดนึง ถ้าใครได้ไปก็ทำความสะอาดหน่อยก็ได้ก่อนใส่แบบไม่ซีเรียสอะไรเอาไว้เก็บของกันได้เลยครับ ใครที่จะเอาอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์แต่ผมอยากแบบ1คน1ชิ้นเนาะเพราะว่ายังไงก็แจกฟรีอะเผื่อมีคนที่เขาต้องการนะครับ แต่ถ้าแบบผ่านเวลาไปนานแล้วมันยังไม่มีคนเอาเงี้ยก็ลองมาคอมเมนต์ทิ้งหลังไว้ได้ ถ้าของมันยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ ของพวกเนี้ยมันเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับคือถ้าส่งอ่ะก็ออกค่าส่งให้ผมหน่อยละกัน เดี๋ยวผมจะหากล่องหาอะไรใส่ไว้ให้ เดี๋ยวไปใส่บังแดด กับ ที่ยึดเท้าแขน นี่ครับ นี่นะครับ นัดเขาเก็บไว้อย่างดี และพลาสติกเรียบร้อย มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่า ผ้านี้มันจะเป็นแบบเหมือนลายตารางนะ เหมือนลายสก๊อตอะผิวแบบไม่ใช่เรียบๆเหมือนของเดิมนะครับ โอเคไปใส่ เปลี่ยนเสร็จแล้วทั้งสองอันนะครับ นี่ ชื่อ ในกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็น ผมคิดว่ามันน่าจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็นตารางนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็น ที่เป็นลายตารางแล้วรู้สึกแบบดูล้นน่ารักขึ้นเลย <laughs> แบบนี้มีตัวภาษาญี่ปุ่นก็เท่ๆหน่อย ภายในรถผมก็สเปะสปะไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็ดูแบบน่ารักน่ารัก อันนี้ DIY แผงประตูก็ไม่ใส่ เดี๋ยวต่อไปจะซื้อพรมมาใส่นะครับ มีละเห็น แล้วล่ะ เป็นพรมมาเลนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้อันใหม่เนี่ยดีขึ้นเยอะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงพิ้วเลย อันแรกแม่งจะแบบกึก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 อะเหมือนมันฝืดอะ โอเค เดี๋ยวต่อไป ใส่เหล็กยึดเท้าแขน เดี๋ยวผมลองทาบก่อนนะครับว่ามันพอดีหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันแบบให้เพื่อนวัดแล้วก็ตัดมาให้นะครับ ถ้าเป็นฝั่งที่ต้องใส่ ยึดกับอันเนี้ย โอเคเลย พอดีนะครับ เดี๋ยวก็แค่หาน็อตมายึด แล้วเดี๋ยวไปทาบในรถกัน อันนี้เป็นฝั่งในรถนะครับ คิดว่าน่าจะพอดีนะ แต่ว่าถ้าดูจาก ตรงนี้มันจะมีช่องว่างนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าขันน็อตอัดไปมันน่าจะโอเคแหละ ใช้สำหรับยึดได้ ทีนี้ก็มาหาน็อตใส่ ผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมไอ้น็อตตัวนี้มันถึงเป็นเกลียวปล่อยเว้ย เพราะว่าถ้าสมมติเราใส่ตัวนี้ยึดกับรถใช่ปะ พอเรานี้ครอบลงไปอะ เนี่ย ถ้ามันเป็นน็อตแบบที่ต้องใช้ตัวเมีย มันไม่มี คือถ้าเป็นเกลียวปล่อยมันก็ขันเข้าไปได้เลยใช่ปะ มันก็ล็อกเลย แต่ว่า อันนี้มันเป็นแบบเราต้องหาตัวเมียมายึดเนาะ ก็เลยต้อง ถอดไอ้ช่องเขี่ยบุหรี่นี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวจะใส่หรือไม่ใส่ค่อยว่ากันอีกที เพราะว่าประเด็นหลักคืออยากได้กล่องที่มันไม่โยกนะครับ อันนี้อาจจะถ้าใส่ไม่ได้ก็คงไม่ใส่นะ เดี๋ยวหาน็อตก่อน ได้ครบแล้วครับ อันนี้น็อต แล้วก็ที่บ้านผมมันดันมีแบบ เนี่ยที่มันจะชอบอยู่ตามมอไซค์อ่ะ ก็คือ เป็นไว้สำหรับใส่แบบอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตขันเข้าไป ถ้ารูมันพอดีก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อน มันร้อนเกินนะครับ เวลาทำอะไรอยู่ในรถเนี่ย ก็เดี๋ยวเปิดฝาหลังเผื่อจะดีขึ้น กว่าจะใส่ได้ก็เอาเรื่องอยู่ โอ้โห มันไม่ค่อยพอดีนะครับ ก็แบบต้องงัดทางอยู่ เนี่ยต้องทางไอ้เหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กสีเทาๆเนี่ย เพื่อให้มันมารับ แล้วก็พรม เนี่ย พรมมันแบบ มันไม่มีที่ว่างให้ไขน็อตอะเนี่ย ยังติดอยู่เลย ก็แบบผมก็ไม่อยากจะไปฉีกไปตัดมันเยอะเนาะ แต่ได้ฉีกไปหน่อยหนึ่งนะเนี่ยรอยฉีก <laughs> ไม่งั้นมันไขน็อตไม่ได้จริงๆ ก็ลองเล็งๆดูละ มันจะอยู่แบบเพเยอขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะนอนราบไปแบบนี้เว้ย ถ้าให้ใส่จะใส่กับไอตัวเท้าแขนได้อะมันต้องเพเยอขึ้นนิดนึง โอเคเดี๋ยว เราก็มาใส่เท้าแขนกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โห นึกว่าจะขันน็อตแล้วก็ใส่เลยใส่เลย นี่ สรุปแล้วไอ้ตัวนั้นช่วยชีวิตผมไว้นะครับ ก็คือล็อกข้างในแล้วก็ขันน็อตจากข้างนอกเอา ที่เขี่ยบุหรี่ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ โอ้ย ใครจะให้มาดูดบุหรี่ในรถบ้าเปล่า เอาไว้เป็นพ็อปเฉยๆนะครับ ถ้าดูเนี่ยมันจะลอย เนี่ยมันจะลอยสูงจากพื้น ผมคิดว่าเนี่ย อันเนี้ยเส้นเนี้ยคือรอยของเก่าที่มันเคยใส่แล้วมันวางไว้นะ แต่พอใส่ตัวยึดแล้วอะ ตัวยึดมันแหงนขึ้นแบบนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าให้ตัวยึดมันลงเนี้ยรูมันจะไม่พอดี ก็เลย คิดว่าเวลาใส่มันน่าจะ slope แบบเอียงหน้าไปนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเอียงหรือเปล่านะ แต่ว่าดีตรงที่มันนี่ แน่นตึบแข็งแรงครับ ไปดูข้างนอกว่ามันจะเอียงเปล่า เอียงเปล่าวะดูไม่ออกว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เอียงก็ช่างมัน หรือไม่เอียงก็ดีครับ แต่ดูอย่างนี้เหมือนมันไม่เอียง เนี่ย เห็นว่า เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะลอยเว้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอาแล้วแหละ แลกกับความแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใส่บังแดดกับ ที่ยึดเท้าแขนเรียบร้อย ตอนนี้เท้าแขนแข็งแรงแล้ว ไม่กระดุกกระดิกแล้ว ส่วนมาสรุปอะไรที่เหลืออีกทีนะครับ บังแดดเนี่ยเป็นเหลือ 3 ชิ้นนะครับ ฝั่งคนขับ 1 ฝั่งผู้โดยสาร 2 นะครับ ก็ถ้าใครรับผมให้ไปหมดเลย เพราะว่า <laughs> อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้จะเก็บไว้ มันน่าจะหาคนยากก็คนรับก็ รบกวนเอาไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าไม่เต็มสีดำอันนี้ 1 ชิ้น แล้วก็ ครอบเกียร์สีเทาอันนี้1ชิ้นนะครับ ถ้าใครรับแล้วผมส่งช้าก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ <laughs> แต่ผมส่งจริงแน่นอนคลิปก่อนที่ผมแจกอะไหล่ก็มีคนรับอะไหล่ไปแล้วนะครับ ถ้าบังเอิญได้มาดูก็ confirm เขาให้หน่อยนะว่าผมส่งจริงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ ตอนนี้อะไหล่ที่พอนึกออกที่เหลือไม่ได้ใช้นะครับ ที่จะมาแบ่งก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอีกเดี๋ยวก็จะมาลงต่อในคลิปหน้าๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ